สวัสดีครับ ผมอาจารย์ณัฐพงษ์ปัญญาธิคุณครับ อาจารย์ประจำสาขาสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่ม คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ และก็มีวิทยากรผู้ช่วยคือ นางสาวไพรินทร์เที่ยงพดุงนะครับนักวิชาการศึกษาคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติมาให้เป็นวิทยากรในโครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วให้ประเทศตำบลท่าช้างอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกครับ
ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเป็นการแนะนำวัสดุอุปกรณ์นะคะในการทำกระเป๋าผ้านะคะอันดับแรกนะคะเป็นกระดาษแพทเทิร์นค่ะเป็นดินสอสร้างแบบค่ะ ไม้บรรทัดสเกลค่ะไม้บรรทัดโค้ง กรรไกรตัดกระดาษค่ะกรรไกรตัดผ้าที่กดรอย กระดาษคาร์บอนหรือกระดาษกดรอยค่ะเป็นชอล์กสีนะคะอันนี้จะเป็นวัสดุก่อเกี่ยวนะคะผ้ากุ้นนะคะขนาด1เซนติเมตรค่ะแล้วก็สายกระเป๋าสำเร็จนะคะขนาด 2.5 เซนติเมตรค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเข็มหมุดค่ะเป็นวัสดุสำคัญในการตัดเย็บกระเป๋านะคะก็คือผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติจากต้นกล้วยน้ำว้าค่ะ ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนการสร้างกระเป๋านะคะเราจะเริ่มสร้างเส้นกึ่งกลางกระเป๋าก่อนนะคะโดยวัดจากริมกระดาษนะคะเข้ามา 26 เซนติเมตรนะคะ ให้ขีดเส้นตรงให้มีความยาวประมาณ 45 เซนติเมตรนะคะค่ะจากนั้นนะคะเราจะพับเส้นกึ่งกลางกระเป๋าค่ะ ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นวิธีการสร้างตะเข็บข้างกระเป๋านะคะตัวกระเป๋านะคะเราจะกำหนดความกว้างเท่ากับ 22 เซนติเมตรค่ะ ให้เราวัดจากกึ่งกลางกระเป๋านะคะเข้ามา 22 เซนค่ะ จากนั้นนะคะให้เราขีดเส้นตรงของเส้นข้างกระเป๋าค่ะ จะมาทำบริเวณก้นกระเป๋าก่อนนะคะเราจะขีดบริเวณก้นกระเป๋าขึ้นมาประมาณ ครึ่งนิ้วนะคะให้เป็นเส้นขนานนะคะ ตัวนี้จะเป็นบริเวณของ เส้นของพื้นกระเป๋านะคะจากนั้นเราก็จะวัดจากพื้นกระเป๋าค่ะขึ้นไปเท่ากับ 38 เซนติเมตรค่ะ เส้นนี้นะคะก็จะเป็นเส้นปากกระเป๋าค่ะ ให้เราขีดเส้นขนานค่ะ ตัวก้นกระเป๋าเราจะทำพื้นก้นกระเป๋ากว้าง7เซนติเมตรนะคะ ให้วัดจากพื้นกระเป๋าเดิมนะคะขึ้นมา7เซน แล้วก็ขีดเส้นขนานค่ะ จากตะเข็บข้างนะคะเราจะตัดก้นกระเป๋าให้ ที่แพทเทิร์นให้เรียบร้อยเลยนะคะเราก็จะวัดเข้ามา7เซนติเมตรค่ะ ให้ขีดเส้นขนานเช่นเดิมค่ะ พอเราได้ตัวก้นกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาทำตัวปากกระเป๋าค่ะตัวปากกระเป๋านะคะเราจะวัดเส้นปากกระเป๋าใหม่เนี่ยขึ้นไปจากเส้นปากกระเป๋าเดิมนะคะ3เซนติเมตรค่ะ เพื่อเป็นกรอบสำหรับการทำปากกระเป๋านะคะ จากนั้นค่ะเราจะมาทำเส้นโค้งบริเวณปากกระเป๋านิดน้อยเล็กน้อยนะคะ ให้วัดจากกึ่งกลางกระเป๋านะคะเข้ามา10เซนติเมตรค่ะแล้วก็ขีดเส้นฉากไว้ค่ะ จากนั้นนะคะใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะโค้งปากกระเป๋าค่ะ ให้กึ่งกลางกระเป๋าเป็นเส้นฉากเล็กน้อยหรือประมาณครึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็เราจะมาขีดเส้น ด้านข้างกระเป๋าใหม่นะคะโดยวัดจากตะเข็บข้างค่ะลงมาประมาณครึ่งนิ้ว แล้วก็ขีดมาหาเส้น บริเวณสายกระเป๋าตรงนี้นะคะ พอเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะกำหนดตัว ความกว้างของตำแหน่งติดสายกระเป๋านะคะจะกว้างทั้งหมด4เซนติเมตรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าสำเร็จนะคะทีนี้มันจะมีชิ้นสาบกระเป๋านะคะชิ้นสาบกระเป๋าเราจะวัดจากเส้นกระเป๋าเดิมนะคะลงมาเท่ากับ5เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ขีดเส้นตรงนะคะ แล้วก็เราจะต้องกำหนดตำแหน่งของติดกระเป๋าเล็กนะคะจากกึ่งกลางเข้ามา15เซนนะคะให้เราหาร2นะคะจะเท่ากับ 7.5 ค่ะ ให้เราทำตำแหน่งไว้ก่อนนะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะมาลอกแบบของกระเป๋าให้เป็นชิ้นเต็มนะคะ ให้วางกระดาษคาร์บอนนะคะหรือกระดาษกดรอยนะคะให้หงายขึ้นด้านบนนะคะ เราจะกดรอยเฉพาะเส้นที่เราใช้นะคะก็จะมีเส้นก้นกระเป๋าค่ะก็เส้นตัดกับก้นกระเป๋าค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเส้นตะเข็บข้างค่ะ แล้วก็ขีดเส้นสายกระเป๋าที่ใช้จริงเลยนะคะ ค่ะแล้วก็ขีดตำแหน่งสายกระเป๋าอีกด้านหนึ่งด้วยนะคะ ค่ะเท่านี้นะคะเป็นอันเสร็จในการสร้าง pattern กระเป๋านะคะเราก็จะกาง pattern ชิ้นเต็มออกมานะคะเป็นลักษณะนี้ ต่อไปนะคะเราจะมากดรอยตัวสายกับตัวสาบกระเป๋านะคะใช้สำหรับเย็บกับ ตัวปากกระเป๋าค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราจะมาลอกสาบกระเป๋านะคะ ให้เรานำ pattern นะคะ มาวางด้านบนกระดาษเปล่านะคะโดยกลัดเข็มหมุดเพื่อยึดไม่ให้กระดาษดิ้นนะคะ จากนั้นนะคะวางกระดาษกดรอยไว้ด้านล่างเช่นเดิมค่ะ เราก็ลอก pattern ของสาบ ให้ลอก pattern สาบให้เต็มชิ้นนะคะ ค่ะพอลอกเรียบร้อยแล้วนะคะก็นำเข็มหมุดออกค่ะ นี่ค่ะจะได้เป็น pattern ชิ้นสาบกระเป๋านะคะ ค่ะต่อไปนะคะหลังจากที่เราสร้างแบบกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาทำวิธีการเผื่อเย็บค่ะตะเข็บข้างนะคะเราจะเผื่อเย็บทั้งสิ้น 1.5 เซนหรือว่า 5/8 นะคะ ตรงบริเวณ ของ แนวต่อก้นกระเป๋านะคะก็เผื่อ 1.5 เซนเท่ากันค่ะ ส่วนก้นกระเป๋านะคะเราจะไม่เผื่อเย็บเนื่องจากก้นกระเป๋าเราจะวางเป็นสันทบนะคะ ในส่วนของปากกระเป๋านะคะ เราจะเผื่อ โดยประมาณ1เซนค่ะ แล้วก็เราจะนำต่อไปนะคะเราจะนำชิ้นสาบมาเผื่อเย็บนะคะ ให้เผื่อเท่ากับชิ้น กระเป๋าเลยนะคะก็คือตะเข็บข้าง 1.5 เซนค่ะ ส่วนปากกระเป๋า1เซนค่ะ ตรงบริเวณของ ข้างล่างสาบนะคะเราจะเผื่อประมาณครึ่งนิ้วค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาตัดชิ้นสาบกับชิ้นกระเป๋าให้เป็นแพทเทิร์นสำหรับนำไปวางผ้านะคะ ค่ะต่อไปเราจะมาทำตัวแพทเทิร์นของถุงกระเป๋าใบเล็กนะคะ เราจะกำหนดความกว้างเท่ากับ 15 เซนติเมตรนะคะ ให้วัดจากริมกระดาษเข้าไปเท่ากับ 15 เซนค่ะ ให้เราขีดเส้นตรงนะคะ แล้วก็ให้มีความยาวนะคะของตัวกระเป๋าใบเล็กค่ะจะยาวเท่ากับ 39 เซนค่ะ จากนั้นนะคะจะเป็นการทำตำแหน่งของการพับนะคะ ตัวริมกระดาษนี้นะคะเราจะวัดเข้าไปเป็นเส้นเผื่อเย็บค่ะเท่ากับ 1.5 เซนติเมตรค่ะ ให้วัดเข้าไปทั้งสองข้างนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาทำตัวบริเวณของปากกระเป๋าด้านบนนะคะปากกระเป๋าด้านบนให้เราวัดจากเส้นปากกระเป๋าที่เราขีดเมื่อสักครู่นี้นะคะเข้าไปเท่ากับ7เซนติเมตรค่ะ ให้เราขีดเส้นตรงค่ะ ตัวนี้นะคะเราจะมี ในส่วนของการพับปากกระเป๋าที่มาเจอกันนะคะเราจะวัดขึ้นมาจากเส้นกระเป๋าด้านบนค่ะ เท่ากับ3เซนติเมตรนะคะ ให้เราหนอบตำแหน่งไว้นะคะ แล้วก็กำหนดจากตะเข็บข้างนะคะเป็นตัวติดสายนะคะเข้ามาประมาณ 1.5 เซนติเมตรค่ะ พอเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนกระเป๋าด้านล่างนี้นะคะเราจะวัดจาก ปากกระเป๋าจริงนะคะเข้ามา13เซนติเมตรค่ะ เป็นตัวพับถุงกระเป๋านะคะ ขีดเส้นตรง นี่ค่ะก็จะได้เป็นแพทเทิร์นลักษณะนี้นะคะ ค่ะตัวสายกระเป๋านะคะ เราจะกำหนดความกว้างนะคะเท่ากับ10เซนติเมตรค่ะ ให้เราขีดเส้นตรงนะคะ จากนั้นนะคะตัวสายกระเป๋าค่ะจะยาวเท่ากับ32เซนนะคะ นี่ค่ะ สายกระเป๋านะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำแพทเทิร์นนะคะ มาตัดเส้นมาตัดตามเส้นที่เราขีดไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นแพทเทิร์นนะคะที่เราตัด ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยตัวกระเป๋านะคะ เราจะวางตัวนี้นะคะ เท่ากับวางผ้าเท่ากับ1ชิ้นนะคะ โดยวางผ้าเป็นสันทบค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ เป็นตัวสาบกระเป๋าค่ะ ที่เรากดรอยออกมานะคะ ตัวนี้นะคะสาบกระเป๋าก็จะใช้ทั้งหมด2ชิ้นค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นตัวสายกระเป๋านะคะ สายกระเป๋าผ้านะคะ ตัวนี้เราก็จะตัดทั้งหมด2ชิ้นค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นกระเป๋าชิ้นเล็กค่ะ กระเป๋าชิ้นเล็กเราจะตัด1ชิ้นค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการวางผ้านะคะ เราจะนำผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติจากต้นกล้วยน้ำว้านะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะพับ ผ้าเป็นสันทบก่อนค่ะ จากนั้นจึงนำ แพทเทิร์นที่เราสร้างแบบไว้นะคะ มาวางให้ชนกับสันทบที่เราวางไปสักครู่นี้นะคะ จากนั้นให้เรากลัดผ้าด้วยเข็มหมุดนะคะ ค่ะ พอกลัดผ้าเรียบร้อยนะคะ ให้เราตัดผ้าตามแบบได้เลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการวางสาบ กระเป๋านะคะ ให้เราทบผ้าขึ้นมานะคะ จากนั้นนำแพทเทิร์นสาบกระเป๋าค่ะ วางบนผ้าค่ะ กลัดเข็มหมุดนะคะ หลังจากกลัดเรียบร้อยนะคะ ให้ตัดผ้าตามแบบได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการ ตัดผ้านะคะ ตัวกระเป๋าชิ้นเล็กค่ะ ให้วางผ้าตามขวางได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เรา ตัดผ้าตามแบบได้เลยค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ตัวสายกระเป๋านะคะ ให้เราทบผ้าค่ะ เพราะเราจะตัด2ชิ้นนะคะ หลังจากทบผ้าเสร็จนะคะ นำแพทเทิร์นมาวางบนผ้าค่ะ ให้กัดเข็มหมุดนะคะ แล้วก็ตัดตามแบบได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำแพทเทิร์นทุกชิ้นนะคะ ไปกดรอยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนการเย็บกระเป๋านะคะ เราจะเริ่มจากการทำตัวอะไหล่ของกระเป๋าก่อนนะคะ เราจะทำตัวสายกระเป๋าสำหรับหิ้วค่ะ เรานำผ้ากุ้นสำเร็จนะคะ มาเย็บทับคิ้วค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องล็อก ด้วยฝีเข็มถี่นะคะ ใช้เป็นฝีเข็มปกติได้เลยค่ะ พอเย็บเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำตัว สายที่เย็บเมื่อสักครู่นี้นะคะ เอามาใส่ในตัวอะไหล่ค่ะ อะไหล่ ตัวห่วงนะคะ พอใส่แบบนี้ได้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะเย็บล็อกด้วยฝีเข็มปกติค่ะ ค่ะเราก็จะเริ่มเย็บล็อกนะคะด้วยฝีเข็มปกติค่ะให้เย็บย้ำ1ครั้งนะคะ ไปนะคะเราจะมาทำตัวกระเป๋าเล็กค่ะ ตัวกระเป๋าเล็กนะคะให้เรานำไปรีดปากกระเป๋าทั้งสองข้างนะคะแล้วก็นำมาเย็บทับคิ้วค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเย็บทับคิ้วเรียบร้อยนะคะเราก็นำกระเป๋านะคะ มารีดบริเวณปากกระเป๋าด้านบนและก็ รีดบริเวณก้นถุงนะคะให้เป็นลักษณะนี้นะคะ ค่ะหลังจากที่เราเย็บล็อก บริเวณปากกระเป๋าเรียบร้อยนะคะให้เรานำอะไหล่ที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ให้วางสอดเข้าด้านในนะคะ ตรงตำแหน่งที่เรากดรอยไว้ก็คือเข้ามาจากด้านข้าง 1.5 เซนค่ะ จากนั้นก็พับแบบนี้นะคะ แล้วก็เย็บล็อกด้วยฝีเข็มห่างนะคะค่ะต่อไปเราจะเย็บล็อกฝีเข็มนะคะด้วยฝีเข็มปกติค่ะ เราจะเย็บจากบริเวณปากกระเป๋าลงมา1 เซนติเมตรนะคะ ค่ะพอเย็บเรียบร้อยนะคะจะเป็นขั้นตอนการประกอบตัวถุงกระเป๋านะคะ ตัวถุงกระเป๋านะคะเราจะวาง ผ้าด้านสั้นนะคะไว้ด้านล่างแล้วก็ผ้า ด้านล่างนี้นะคะจะเป็นผ้ายาวให้อยู่ด้านบนนะคะ ให้เรากัดเข็มหมุดเพื่อยึดก่อนนะคะ หลังจากกัดเข็มหมุดเรียบร้อยแล้วให้เราเย็บล็อกบริเวณนี้นะคะประมาณ5 มิลทั้งสองข้างค่ะ ด้านข้างนี้นะคะเราก็เย็บ ยึด5 มิลเหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นถุงกระเป๋าใบเล็กค่ะที่เราเย็บ เป็นถุงเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะใช้ผ้ากุ้นค่ะเย็บหุ้มกับตัวตะเข็บข้างของกระเป๋าถุงเล็กนะคะ วิธีทำง่ายๆนะคะให้นำผ้ากุ้นนะคะ พลิกตลบกลับนะคะให้เป็นด้านถูกกับด้านถูกชนกันค่ะแล้วก็เย็บฝีเข็มปกตินะคะตรงนี้ให้ใช้เป็นฝีเข็มถี่นะคะเพื่อให้เขายึดกันได้ดีนะคะเพราะว่าเขาเป็นชิ้นเล็กนะคะ ตรงนี้ให้เย็บย้ำด้วยนะคะ เราจะเย็บยึดแค่ ด้านเดียวนะคะก็คือด้านล่าง ค่ะหลังจากที่เราเย็บ นะคะเย็บประกบเรียบร้อยแล้วนะคะให้เราพับนะคะจากนั้นให้กลับให้เป็นออกมาเป็นด้านถูกนะคะ อาจจะใช้ปลายเข็มหมุดค่ะช่วยในการ สะกิดเขาออกมาให้เป็นมุมนะคะ จะได้เป็นลักษณะนี้ค่ะ นำผ้ากุ้นนะคะ มาหุ้มกับตัวตะเข็บข้างของกระเป๋าชิ้นเล็กค่ะ แบบนี้เราก็จะกัดไว้นะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะพอได้ลักษณะนี้นะคะ เราก็จะนำตัวถุงกระเป๋าเล็กนะคะ มาเย็บทับกุ้นค่ะ ให้เราเย็บย้ำนะคะ บริเวณก้นกระเป๋าค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเย็บ หุ้มผ้ากุ้นของตะเข็บข้างของกระเป๋าชิ้นเล็กนะคะ ให้เย็บเส้นตรงค่ะ แล้วก็เย็บย้ำหัว ด้านบนนิดเล็กน้อยนะคะ อีกด้านหนึ่งเย็บเช่นกันค่ะ นี่ค่ะก็จะได้เป็นถุงลักษณะนี้นะคะ ค่ะต่อไปนะคะ เรานำสายกระเป๋านะคะ ไปรีดให้สำเร็จนะคะ ให้ตัวกระเป๋าสายกระเป๋านะคะ กว้างสำเร็จ4 เซนติเมตรค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะนำมาเย็บทับคิ้วค่ะ ให้เราเย็บทับคิ้วทั้ง2เส้นเลยนะคะ ค่ะหลังจากที่เราเย็บสายกระเป๋าเรียบร้อยนะคะ เราจะวัดจากปลายสายนะคะ ขึ้นมา3นิ้วทั้งสองข้างนะคะ จากนั้นเราจะพับเย็บกระเป๋าตัวสายกระเป๋านะคะ ให้เหลือครึ่งหนึ่งนะคะ วิธีการพับก็คือพับแบบนี้นะคะ พับมาหาปลายริมกระเป๋าอีกด้านหนึ่งค่ะ แล้วก็เย็บตามเส้นเดิมนะคะ ตรงนี้ให้ย้ำด้วยนะคะ ให้เย็บทั้งสองเส้นนะคะ ค่ะต่อไปนะคะเราจะนำชิ้นสาบนะคะ ไปรีดนะคะ หลังจากที่เรารีดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานำชิ้นสาบมาเย็บทับคิ้วค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ค่ะหลังจากที่เราเย็บทับคิ้วตัวสาบกระเป๋าเรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะนำชิ้นสาบกระเป๋า1ด้านนะคะ มาประกบกับกระเป๋าชิ้นเล็กค่ะ โดยนำกระเป๋าตัวสาบนะคะ มาวางทับบนกระเป๋าชิ้นเล็ก ให้ต่ำลงมาจากด้านขอบนะคะ1เซนติเมตรค่ะ จากนั้นให้นำมาเย็บนะคะ เย็บทับคิ้ว เราจะเย็บฝีเข็มตะเข็บคู่นะคะ เพื่อให้เขาแข็งแรงนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราเย็บติดตัวถุงกระเป๋าก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำตัวสายกระเป๋าสำเร็จนะคะ กลัดเข็มหมุดติดกับสายกระเป๋าที่เป็นชิ้นผ้านะคะ โดยเราจะนำตัวสายกระเป๋านะคะ มาวางบนผ้าด้านถูกของตัวสาบค่ะ ให้วางบริเวณส่วนโค้งนะคะ ค่ะหลังจากเรากลัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเย็บ ยึดฝีเข็มห่างนะคะ เพื่อให้สายกระเป๋าเขาไม่ดิ้นไปดิ้นมานะคะ ขณะประกอบนะคะ ให้เราเย็บยึดประมาณ1เซนติเมตรนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ เราจะนำชิ้นกระเป๋าด้านนอกกับชิ้นตัวสาบนะคะ วางประกบกันให้วางด้านถูกกับด้านถูกชนกันนะคะ แล้วก็ให้เรากลัดผ้านะคะ โดยยึดมุมที่สำคัญให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากที่เรากลัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานำมาเย็บปากกระเป๋าค่ะ ให้เราเย็บย้ำด้านบนก่อนนะคะ แล้วก็ เย็บ ไปตามช่วงโค้งหรือตามที่เรากดรอยไว้นะคะ หลังจากที่เราเย็บประกบปากกระเป๋าเรียบร้อยนะคะ เราจะเจียนตะเข็บให้เหลือ5 มิลนะคะ ให้เราเจียนตะเข็บที่ปากกระเป๋าทั้งสองข้างเลยให้เรียบร้อยเลยนะคะ ค่ะหลังจากที่เราเย็บประกอบปากกระเป๋าแล้วก็กลับปากกระเป๋าเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำปากกระเป๋านะคะ ไปรีดให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะนำปากกระเป๋าค่ะ มาเย็บทับคิ้วประมาณ5 มิลนะคะ หรือ1ตีนผีค่ะ ทั้งสองข้างนะคะ ค่ะหลังจากที่เราเย็บทับคิ้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาประกบกระเป๋าเป็นตัวประกบตะเข็บข้างนะคะ ให้เรา วางผ้าด้านถูกกับด้านถูกชนกันนะคะ เราจะประกบด้วยวิธีตะเข็บเข้าถ้ำนะแล้วก็เย็บตะเข็บนะคะ ประมาณ1ตีนผีค่ะ ทั้งสองข้าง ให้เย็บมาสุดถึงก้นกระเป๋าเลยนะคะ ค่ะหลังจากที่เราเย็บตะเข็บนะคะ ด้านผิดกับด้านผิดชนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากลับตะเข็บออกมาด้านนอกค่ะ เพื่อที่เราจะเย็บหุ้มตะเข็บที่เราเย็บไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตรงนี้นะคะเราจะเย็บประมาณ1เซนนะคะ ให้เย็บสุดมาถึงชายนะคะ แล้วก็เย็บย้ำค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราต่อตะเข็บข้างเรียบร้อยนะคะ ให้เรากลับกระเป๋าออกมาเป็นด้านถูกนะคะ จากนั้นนะคะให้เราจับบริเวณกระเป๋านะคะ ให้เป็นตัดกันประมาณแบบนี้นะคะ ให้เป็นสามเหลี่ยมค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานำก้นกระเป๋าค่ะ มาเย็บติดกับ มาเย็บประมาณ1ตีนผีค่ะ ทั้งสองข้าง หลังจากที่เราเย็บก้นกระเป๋าเรียบร้อยนะคะ ให้เรากลับด้านผิดขึ้นมานะคะ เพื่อเย็บอมตะเข็บเหมือนเดิมค่ะ ให้เราใช้นิ้วดันนะคะ เพื่อให้ตะเข็บปิ้นออกมาเรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเย็บทับ อีกครั้งหนึ่ง1เซนติเมตรนะคะ หรือตามรอยที่เรากดรอยไว้ค่ะ หลังจากที่เราเย็บตัดก้นกระเป๋าเรียบร้อยนะคะ ให้เรากลับผ้าออกมาด้านถูกค่ะ ค่ะนี่นะคะก็จะเป็นกระเป๋าสำเร็จของเราค่ะ
การพัฒนาและการต่อยอดการออกแบบตราสินค้าและบรรจุภัณฑ์นะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของการเพิ่มมูลค่าสินค้า แล้วก็ทำให้ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยมีความสวยงามนะครับ แล้วก็เกิดความน่าสนใจ เวลานำไปเป็นของฝากของที่ระลึกให้กับผู้อื่นได้นะครับ บรรจุภัณฑ์ที่ดีสามารถส่งเสริมการขายได้ แล้วก็สามารถบอกรายละเอียดของตราบรรจุภัณฑ์เนี่ยมันก็จะเป็นส่วนช่วยให้กับลูกค้า เวลาลูกค้าสนใจในผลิตภัณฑ์ ก็สามารถติดต่อได้ในผลิตภัณฑ์ ที่มีการระบุไว้ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร ช่องทางการติดต่ออื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram ต่างๆ ก็จะสามารถช่วยให้ลูกค้าสามารถเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ของเราได้ง่ายขึ้นนะครับ การใช้บรรจุภัณฑ์ก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ เช่นการห่อด้วยถุงพลาสติก หรือว่าการใส่กล่อง ซึ่งก็จะมีรูปแบบที่หลากหลาย แล้วก็หลากหลายรูปทรงนะครับ มันจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้ผู้ประกอบการสามารถนำไปต่อยอดในการออกแบบผลิตภัณฑ์ได้นะครับ ในการติดตาผลิตภัณฑ์หรือตาสินค้าเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญทำให้ ผู้บริโภคสามารถเข้าใจได้ง่ายในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ แล้วก็มันจะเป็นบรรจุภัณฑ์ที่สื่อให้เห็นถึงความเป็นสินค้าของเราได้อย่างชัดเจนนะครับ ขอเชิญชวนให้ผู้บริโภคสนับสนุนสินค้าจากธำรงฟาร์ม ตำบลท่าช้าง อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกนะครับ ขอขอบคุณโครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วให้ประเทศ โดยคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ขอบคุณครับ